ครับก็สวัสดีครับตอนนี้ก็พบกับสยามกีตาร์วูดนะครับ ก็ อยากจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ ไม้ฟิงเกอร์บอร์ดนะครับ พอดีมีโอกาสทำฟิงเกอร์บอร์ดให้ลูกค้า ท่านหนึ่งนะครับ ที่ถามเข้ามาที่สอบถามเรื่อง อ่ะ ไม้ฟิงเกอร์บอร์ดเข้ามานะครับ ก็ได้เริ่มทำ แล้วก็พอดี ได้เอาไม้ที่อ่าทดสอบ อ่าไว้ด้วยนะครับ ก็คือมีการผ่าแบบสองแบบนะครับมาให้ดูกัน ก็บางท่านยังไม่เข้าใจนะครับ เรื่องอ่า quarter saw อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะ อ่าจะเป็นคลิปตัวอย่างนะครับ ที่จะอ่ายกตัวอย่างให้ดู ว่าทำไมอ่า ทำไมเราต้องใช้ ฟิงเกอร์บอร์ดเป็นไม้ฟุตไอ quarter saw นะครับ แล้วแบบอื่นจะได้ไหมนะครับ ก็คือไม้บางชนิดตอบว่าได้ไหมก็ยังได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม้บางชนิดมันดิ้นมันจะอันตรายเลยไม่แนะนำนะครับ ก็ มาดูกันคร่าวๆนะครับ พอมาดูฝั่ง นี้ผมแยกเป็นมีอยู่ด้วยกันหกแผ่นนะครับ แล้วก็ มีฝั่ง ซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ ก็คือฝั่งซ้ายจะเป็น ไม้ที่ผ่ามาแบบ quarter saw นะครับ ก็จะเห็นเป็นไม้ quarter saw จะเป็นลายเส้นนะครับ ลายเส้น ซึ่งจะเรียกย่อยได้ง่ายๆ แล้วก็ ข้อสังเกตด้วยนะครับ ก็คือเวลาเราเห็นไม้ที่เป็นลายเส้น เราก็อาจจะ คิด ไว้ล่วงหน้าได้นะครับว่า มีความใกล้เคียง quarter saw แน่นอนนะครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม้ฝั่งฝานะครับ เป็นลายลวดลายสวยงามบางท่านชอบนะครับ ซึ่ง อ่าแล้วก็มียอดแหลมๆนะครับ ผมจะเรียกว่าอ่าพวกนี้ว่า ลายภูเขานะครับ แล้วก็ อ่า ฝั่งนี้ก็เป็นลายเส้นนะครับอ่าเราจะไม่คิดลายเฟรม หรือว่าลาย quarry นะครับ ก็คือตัดลายเฟรมลาย quarry ออกไปก่อนนะครับ ก็จะเห็นเป็นอ่าเป็นเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นเป็นเส้นไป ก็ฝั่งนี้ก็อ่าลายภูเขานะครับ มันจะมียอด เดี๋ยวนะ อ่าจะเห็นว่าเออจะเป็นยอดนะครับ เป็นยอดพวกนี้เป็นลายภูเขา ก็ ส่วนของไม้นะครับ ที่มาจากอ่า ลายภูเขานะครับ จะตัดแบบนี้นะครับ สมมติว่าไม้เป็นส้นสูงนะครับ แล้วจะตัดอ่าตรงนี้นะครับ แล้วก็เส้นวงปีนะครับ เส้นวงปีตัวนี้ จะมาเป็นอ่า ยอดแหลมๆนะครับ ยอดแหลมๆประมาณนี้นะครับ ก็คือเส้นวงปีนะครับ ก็คือถ้าตัดเฉียง มันจะเจอวงปีไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆก็ต้องตัดแบบ face saw นะครับแบบไม้เขาเรียกว่า ไม้ก่อสร้างนะครับผ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือผ่าแบบ quarter saw นะครับก็คือผ่าให้ เส้นวงปีตั้งฉากนะครับกับกับชิ้นงานไม้ของเรานะครับ ก็คือเส้นวงปีอยู่ประมาณนี้นะครับ จะตั้งฉากพอตั้งฉากปุ๊บ ลายวงปีตัวนี้ครับที่เป็นเส้นนะครับจะมาเป็นอ่าเส้นตรงตัวนี้นะครับ ก็คือเส้นที่เราเห็นก็คือเป็นลายวงปีตัวนี้นะครับ กลายเป็นว่า อ่า ไม้จะมีความ อ่าเขาเรียกว่าเส้นวงปีใกล้เคียงกันทั้งหน้าและหลังนะครับ ด้านนี้ผมยังไม่เปิดลายนะครับก็คือจะเห็นว่าเป็นเส้น อ่าจะมีความ เป็นเส้นใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งอ่าเป็นแบบ quarter saw แบบนี้นะครับ ก็แบบอ่านี้นะครับแบบธรรมดานะครับ face saw นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะมาให้ดูกันนะครับ ข้อต่างของ อ่าผ่าเกรนตั้งนะครับแบบ quarter saw แล้วก็แบบธรรมดานะครับก็คือจะเราจะสังเกตเห็นว่า ไม้พวกอ่า ที่ผ่าแบบเกรนตั้ง quarter saw นะครับจะนิ่งนะครับอยู่แบบ นิ่งเลยนะครับ แต่ไม้ที่เป็นลายภูเขาผ่าธรรมดานะครับจะเห็นว่า มีการบิดนะครับ เห็นได้ชัดนะครับเวลากด ครับมีมีการบิดบิดตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านข้างนะครับ อ่าครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับว่า มีการบิด บิดของไม้นะครับก็คือเวลาเราตั้งนะครับ ตั้งแล้วก็กดนะครับจะกด จะกด ไม่เรียบสนิทนะครับคือมันจะบิดนะครับบิดอ่าบิดเชิงประมาณอย่างนี้ครับ แล้วก็เป็นข้อเสียนะครับวันนี้ผมก็ต้อง อ่าทิ้งไปหรือว่าใช้ทำงานอื่นไปนะครับส่วนนี้ก็เป็นอ่าส่งให้ลูกค้านะครับที่ที่ ได้สั่งจองสั่งทำเข้ามาเป็นเป็นตัวนี้นะครับเป็นพวกไอ้ quarter saw นะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็ ไว้ทำอย่างอื่นนะครับเพราะว่ามันไม่นิ่งนะครับมันสวยนะครับก็หลายๆท่านเอานำเอามาทำอยู่ก็ ก็ อ่ามีความเสี่ยงนะครับกับไม้บางชนิดนะครับเสี่ยงมากครับเสี่ยงบิด บิดแล้วก็ไวต่ออ่าสภาพอากาศนะครับ อย่างตัวนี้นะครับแบบโอ้โหโค้งมากครับ ก็มาให้ดูไม้ฟิงเกอร์บอร์ดของสยามกีตาร์วูดนะครับ วันนี้ <coughs> ก็ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ ก็ท่านที่สนใจก็สอบถามกันไม่ได้นะครับ ไม้ตัวนี้ก็ยังเหลือ มีไม่มากแล้วนะครับ ก็ในช่วงปีใหม่นี้ก็เป็นโปรอยู่นะครับลดราคาอยู่ ก็ ยังไงก็สอบถามมันเข้ามาได้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ